สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนวันนี้หล่ะพากินพาพี่น้องมากิน กุ้งสดน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าพี่น้อง กุ้งแบบว่าฉ่ำๆโตพอดีคำนะจ๊ะผักเครื่องเคียงวันนี้บ่มีอย่างหลายจ้ามีมะระจีนนะคะ แล้วก็มีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะเอาอุ้ย เสียดายเถอะล่ะ เอามาตัดเปลี่ยนตัดข้าวนะพี่น้อง เพิ่มความแซ่บไปอีกระดับหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮาพี่น้อง ทยอยราดเนาะ เพราะว่าราดที่เดียวอะ น้ำจิ้มมันสิเหี่ยออกหมดจ้ะ มาเด้อมาเด้อเป็นกำลังใจให้หล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่ากุยแบบพริกเลย อืม อืมอร่อย อืม เหงื่อแตกเลย อืม แซ่บเข้ากันมากจ้ะ อืม อืม โอ้ ขนหัวลุก แซ่บนะพี่น้องนะ พริกตก อืม อืม แนะนำพี่น้องเลยนะจ๊ะว่าถ้าผู้ใดนี่ เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยกินดิบ แต่ว่าอยากลองกินอ่ากุ้งสดกุ้งดิบแบบนี้นะพี่น้องนะ นอกจากที่ว่าเราล้างทำความสะอาดอย่างดีแช่ โซดาใส่น้ำแข็งนะคะ พี่น้องจ๊ะมีอีกสิ่งหนึ่งนะจ๊ะ ที่มันเฮ็ดให้เวลาเรากินน่ะมันแซ่บแล้วก็ที่สำคัญมันกินง่ายขึ้น พี่น้องกัด กัดกุ้งไปเนาะเบิ่ง เอาน้ำจิ้มเข้าไปจั่งซี้เนาะ เอากุ้งเข้าปาก เอากระเทียมโทนเข้าไป แล้วเคี้ยวไปพร้อมๆกัน พี่น้องจะกินได้ง่ายมาก มันจะให้รสชาติเนี่ยแซ่บขึ้นหอมขึ้นแล้วก็เพลินในการเคี้ยวเลยพี่น้องนะ ทุกรสชาตินี่ยกนิ้วให้เลย กลมกล่อมเผ็ดแซ่บนัวมาได้พี่น้องเด้อ แนะนำจากผู้ใดที่อยากจะกินแล้วมันกินง่าย เห็นนี่แหละกินแล้วกินเป็นแซ่บวิธีการกินก็อย่างนี้เลยนะคะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งแนะนำเลยจ้ะแล้วก็ใครที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของสุขภาพและรูปร่างนะคะ อิหล่าเนี่ยกินกาแฟตัวนี้ได้พี่น้องเด้อช่วยในเรื่องของ เร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะคะ ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อในเรื่องของสุขภาพอีหลายอย่างนี่แหละเป็นความดันเป็นเบาหวานนะพี่น้องจ๋าอันนี้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลสุขภาพผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องความดันเบาหวานปวดคอเข่านะคะ ก็สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีโปรโมชั่นที่ลูกค้าประจำสั่งซื้อหลายที่สุดก็คือซื้อสี่แถมหนึ่งแถมแก้วแถมถุงผ้าในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็กล่องแดง gift set นะคะพี่น้องจ๋ามีทั้งหมดห้าสิบห้าซองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นผู้ใดสนใจอยากจะลองกินกระเทียมโทนแล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะคะทักแชทมาใต้คลิปนี้นะคะหรือโทรเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ ขายของแล้วก็กินต่อพี่น้อง บ่รู้ว่ากุ้งจักโตนะ อืม อืม เนื้อกุ้ง เด้งหวานมาก อืม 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 หวาน กรอบ หอม หวานไม่มากนะคะ หวานอมเปรี้ยว อืม โอ้โห สองตัวสุดท้ายนะคะ อืม เพอร์เฟกต์มาก อืม กุ้งมดพี่น้อง กินจังใดกินให้มันแซ่บต้องกินในรสชาติที่เราชอบนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับอิหร่านนี่รสชาติอิหร่านนี่อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอิหร่านจะออกทั้งสามรสนะพี่น้องจ๋า เปรี้ยวหวานเค็มนะคะแล้วก็เพิ่มความแซ่บโดยการกินเครื่องเคียงที่เฮามักนะชูรส ชูให้มันแซ่บขึ้นแล้วก็กินง่ายขึ้นก็คือ จะผู้ใดสิกินกระเทียมโทน หรือกระเทียมธรรมดานะแบบสดก็ได้นะพี่น้องนะแต่ว่าแบบสดเนี่ยอิหล่าก็มักแต่ว่ามันเผ็ดแห้งนะมันกินมันกินได้ไม่เยอะแต่ว่ากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเนี่ยคือมันไม่เผ็ดมันหอมมันกรอบมันทำให้เรากินง่ายขึ้นแล้วก็รสชาติมันก็ หวานอมเปรี้ยวเบาๆนะพี่น้องมันหอมมันกรอบพอกินเข้าไปกับอาหารสดนะของทะเลสดอ่ะมันจะเพิ่มความแซ่บแล้วก็กินง่ายขึ้น ความคาวเนี่ยกลิ่นของกุ้งเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะพี่น้องจ๊ะนี่แหละแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ มะระจีนนะคะแช่เย็นนอกไส้น้ำแข็งกรอบๆนะโอ้โห ฟินมากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าเป็นกับแกล้มชั้นดีได้เลยนะคะพี่น้องเอาก่อนที่จะจากกันไป กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งที่หลากินนะพี่น้องนะหนึ่งกระปุกนะคะน้ำหนักสุทธิอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัมเด้อพี่น้องเด้อราคาหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเท่านั้นนะคะแล้วก็ใครที่สอบถามเข้ามาว่าอิหลาดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงย้ำกันอีกทีนะคะอิหลาดื่มกาแฟตัวนี้นะคะกาแฟ บี เซเว่น นะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพพร้อมรูปร่างไปในตัวนะคะปลอดภัยได้พี่น้องมีออยงออย ได้รับมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะผู้ใดสนใจอยากจะฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างแล้วก็กินกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แบบอิหล่าพากินก็ทักแชทมาตามลิงก์ที่ขึ้นให้ใต้คลิปหรือโทรเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า